อ่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้สาวทุเรียนก็สิได้พามาเบิ่งแปลงผักของสาวทุเรียนที่ปลูกเอาไว้ช่วงนี้โควิดก็ระบาดสิออกไปไสมาไสก็ยากสิออกไปตลาดก็ยากบัดนี้สาวทุเรียนก็ได้ปลูกผักกินเอง แล้วก็นี่ก็สิพามาเบิ่งแปลงผักบุ้งของสาวทุเรียนนี่ล่ะปลูกผักบุ้งไว้กินไว้ผัดให้สนุกอยู่สนุกกินนี่แหละอันนี้ก็แปลงผักชีกำลังปลูกอยู่อันนี้ก็ได้ก็กำลังสิใหญ่เนาะต่อไปก็คือสิได้กินอย่างสำบายอยู่ดอกและนี่ก็คือแปลงคะน้าเด้อแปลงคะน้าของสาวทุเรียนที่ปลูกไว้ก็กินได้แล้วล่ะแต่บ่ทันได้เอาไปกินดอกอันนี้อันนี้ก็คือแปลงผักสลัดเนี่ยสลัดที่สาวทุเรียนปลูกไว้คือกันแล้วก็ส่วนนี้ก็คือผักกาดซอยก็สาวทุเรียนก็ได้ปลูกเอาไว้อยู่นี่ล่ะเนี่ยอ้าวแล้วอันนี้ก็ผักขึ้นฉ่ายผักกาดกวางตุ้งเพิ่นก็ออกดอกแล้วแก่แล้วพู้นน่ะโอ้ยอันนี้ก็ต้นมะเขือเทศปลูกไว้อยู่ไว้กินนี่ล่ะอืมเนี่ยมาถ่ายไว้แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักชีลาวเพื่อสิแกงอ่อมแกงอ่อมก็สิได้นี่นี่เนี่ยปลูกไว้อยู่เนี่ยอันนี้ก็เป็นแปลงแมงลักตัวอืมปลูกไว้กำลังปลูกแมงลักก็ได้นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ก็สาวทุเรียนก็ได้ปลูกเอาไว้นี่ก็ใส่ปุ๋ยกำลังขึ้นอยู่นี่แล้วก็ต้นมะพริกอันนี้ก็ใส่เอาไว้ปลูกไว้ให้มันได้อยู่ได้กินอย่างสุขสำบายเนี่ยค่ะ